มาค่ะวันนี้เรามาทำเมนูผัดขิงอร่อยๆทานกันดีกว่าค่ะ เริ่มเลยนะคะ แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ ผัดกระเทียมของเรานะให้หอมเลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับความอร่อยเลยล่ะค่ะ พอกระเทียมเราเริ่มหอมเริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องในไก่ค่ะ วันนี้ผัดเครื่องในไก่นะคะ ผัดได้แป๊บเดียวค่ะ ก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ หอมมากค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะปรุงค่ะ เราจะปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ปริมาณก็ปรุงแล้วชิมเอาอะค่ะ เริ่มที่เกลือนะคะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็มีรสดีค่ะ มีน้ำมันหอยนะคะ มีซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้จะอร่อยเข้มข้น ทำทีไรก็หมดทุกทีค่ะ จากนั้นใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะทุกคน นี่วันนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ตามด้วยขิงเลยค่ะ ตามด้วยพริกค่ะ พริกหั่นประมาณนี้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากันเลย กลิ่นหอมของขิง บางคนเวลาปรุงก็อาจจะผัดขิงก่อนเพื่อให้กลิ่นของเขาออกมานะคะ แต่นี่คือใส่ตอนปรุงเสร็จค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะทุกคน ทำยังไงก็อร่อยทั้งนั้นแหละค่ะ อยู่ที่เราอะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ต้นหอมหั่นประมาณนี้นะคะ ดูหน้าตาเหมือนจะธรรมดานะคะ แต่ว่ารสชาติบอกเลยว่าอร่อยมากค่ะทุกคน คนๆแป๊บเดียวค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะทุกคน นี่ดูหน้าตานะคะ หน้าตากับรสชาตินี่ไม่ค่อยไปด้วยกัน <laughs> รสชาติอร่อยมาก ลองไปทำดูนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ